ถ้ามีหมูกรอบด้วยหมูสดด้วยก็คือกะเพรารวมใช่ไหมครับอ๋อต้องสั่งกะเพรารวม
ค่ะ ถ้าอย่างนี้40 บาท
อืม
อันนี้เผ็ดอะไรคะ เผ็ดพอดี
อืม พริก ไอ้กินร้านเมื่อวานพริกแห้งที่เขาโรยมันเป็นตอนๆ
อื
<laughs> เป็นเม็ดๆผมเขี่ยทิ้งหมดเลย
ม
<chuckles> มันไม่เหมือนกันเนาะอืม อันนี้สงสัยจะ รสชาติดีแน่นอน
เป็นแบบไหน อันนี้ของป้าตำเนี่ย
<chuckles> อืมครับ
นี่เขาตำเอา
อืม เหมือนกับว่านั่นเขาทอดหรือไงเนี่ยครับ
อืม
ทอดมั้ง ทอดทอด
อันนี้คั่วแล้วก็มาตากแดดแล้วก็มาตำนะ
อืม จะได้รสชาติมันไม่หอม
ไม่งั้นมันจะไม่หอม
ครับใช่
อันนี้น้ำหมูกรอบเนาะ
<chuckles>
แตกต่างกันตรงพริกนี่แหละของป้า
อืม อืม <chuckles> มันทำง่ายๆแต่ จะทำให้อร่อยนี่ยากนะ
นี่
มันต้องมีฝีมือ <chuckles> พวกนี้ครับ
อืม ไอ้เนี่ยใครกะเพราใครก็ทำเป็นเนาะ
เออ เออเห็นทำง่ายๆนะแต่จะทำให้อร่อยทำไงอ่ะ อืม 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 นี่ครับ
นี่ไข่ดาว ไข่ดาวค่ะ ไข่ดาวหนึ่ง อ่า ช้อนจะหาดอกเนาะ ส่วนกองพิเศษ ก้อน ก้อนหน่อย จังสีเรียนเอง
<laughs> เข้าคิวรอนานเลยเจ้านี้
ตักเลยไหมครับ
เมื่อวานมาผิด
เอาแบบไหนนะครับ
แบบว่าเมื่อวานเขาหยุด
ได้แบบพิเศษครับพิเศษ
วันแรงงานจริงๆตั้งใจจะมาร้านนี้
นี่รวมเนาะ
แต่มาเจออีกร้านนึง
มี
กะเพราสามชั้นรวมครับ
สามชั้นหมูสับใช่ไหม
ก็ได้
ตะกี้ของน้องเขาเป็นสามชั้นหมูสับแล้วก็คะน้า
ข้างนอกก็ได้
เนี่ยหมดเนี่ยก็ได้กลับเลยเนี่ยวันนี้เป็นหมดไวอยู่อันนี้
อืม <laughs>
อันนี้ใส่น้ำปลาพริก
เข้าคิวยาว
ครับผม พริกน้ำปลาถ้าลูกค้าไม่ราดก็คือตักใส่ถุง แต่ก็ได้ตักเองคนเดียวไปก่อน <laughs> มาร้านป้าน่ะดีเด้ได้เป็นทั้งคนซื้อคนขาย
พริกน้ำปลาก็น่ากินพริกน้ำปลาอย่างเดียวน่ากิน <laughs> คลุกกับข้าว
ใช่ มันจะไม่เค็มได้เพราะว่าเราใส่มะนาวด้วย
ว่า เหมือน ครับ จะทำเหมือนในโรงแรมไอ้ที่ว่าเราไปพักที่ว่าโรงแรมดีๆอ่ะ
ค่ะ
เขาก็จะทำอย่างนี้แหละพริกน้ำปลา
อันนี้เผ็ด
มี มีมะนาว มีกระเทียม บางทีก็จะดองข้ามวันมันก็จะอร่อย
ใช่
พริกอร่อย
ใช่ยิ่งนานมันจะเข้าเนื้อ
ครับ ใช่ผมชอบกินพริกอย่างนั้นนะ อร่อยอร่อย ตักเองเลยลูกค้าเลือกเองไข่ดาว พริกน้ำปลาก็ตักราดตามชอบ ชอบเผ็ดก็สั่งได้มีพริกคั่วเองพริกคั่วเองป่น โขกโขกโขกหอมเพิ่มความหอม เข้าใจทำ แม่ค้าเข้าใจทำลูกค้าคนนึงเยอะเยอะมากเขาคิวยาว นู่นอันนี้มาร่วม 20 นาทีแล้วนะเนี่ย ร่วม20 นาทียังไม่ได้เลย <laughs> อืม ป้าทำคนเดียวสบายๆนั่งทำคนเดียว กะเพราพริกแห้ง ผ้าสำริด อยู่ที่หลังมหาลัยเชียงใหม่นะครับเดินเยื้องมาหน่อยมาทางเซเว่น ตรงที่ขึ้นดอยนะครับตีนดอยเขาเรียกตีนดอย ตรง เฟรชชี่เรสซิเดนต์ครับ
อันนี้ก็เผ็ดพอดี
ครับผม
เผ็ดพอดี แม่ค้าก็จะรู้มือทำจนรู้มือ อืม
อืม มีไข่ดาวตั้งคู่เนาะ
ครับ
90 ค่ะ
อืม
เอากะเพราหมูกรอบสั่ง
ธรรมดา 40ใช่ไหมครับ
ครับ ไม่ค่ะธรรมดา35
35อ๋อไข่ดาว10 บาทเหรอ
ค่ะไข่ดาว5 บาท
ไข่ดาว5 บาท
ถ้ารวมถึงจะ40นั่นนะคะ
อ๋อ อ๋อ
ธรรมดาเริ่มต้นที่35
อ๋อครับ
อันนี้รวมไหมลูกหมูสับหมูกรอบ
อืม ถ้าธรรมดา35ถ้ารวมมีหมูกรอบ ด้วยก็40ไข่ดาวอีก5 บาทไข่ดาวทุกถูก ไปกินบนห้างก็10 บาทไข่ดาวแน่นอน
เขาไข่ดาวด้วยเป็นเท่าไหร่45ลูก
45ใช่ ขายเสร็จแล้วป้าก็จะแวนกลับ
เผ็ดไหม
ประกรณ์รอนานแล้วมั้งนะ <laughs>
ผมเอากะเพราหมูสับปกติครับ
ครับผม
เอาไข่ดาวด้วยนะครับ
ไข่ดาวอยู่ในนี้
40ใช่ไหมครับ
ครับผม
ไข่ดาวหยิบเอง
หมดแล้วนะครับ
ครับผม แต่ กี่ปีก็ยังขาย5 บาทไข่ดาว
อืมขายมานานแล้วยังครับป้าเนี่ย
3 ปีจะ4 ปีแล้ว
3 ปีเหรอ
เปิดทุกวันเลยเหรอ
ค่ะเปิดวันถ้าเลือกหยุดป้าก็เลือกหยุดวันเสาร์เมื่อวานวันแรงงานก็เลย
เมื่อวานหยุดวัน
หยุดใช้แรง
เมื่อวานมาไม่เห็นเจอป้าเลย
แรงงาน
เมื่อวานเลยหยุดใช้แรงงาน
อืม
อ๋อ
<laughs>
ปกติป้า
อืม
คนต่อแถวยาวมากเห็นรีวิวใน
ไม่ค่อยหยุด
YouTube เต็มไปหมดเลย
ค่ะ
ป้าก็เห็นแต่ลูกค้าบอกว่ามาตามรีวิวมาตามรีวิว ป้าเล่นไม่เป็นไม่แต่ลูกเล่นให้หรือเปล่า
<laughs> อันนี้ร่วมเกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว ใกล้ถึงคิวแล้ว
ตาเนาะไข่กี่ฟอง เอาไข่กี่ฟอง
เฮ้ยฟองเดียว เอ้ยหรือว่าสอง
ไข่ดาวจะหมดแล้วเหลือแค่นั้นนะ
ใช่จะหมดแล้วค่ะ
<laughs> โอ
ไข่ดาวสว้ยมาก
เจอของรถเราก็หมดแล้วมั้งเนี่ย
อ๋อ
มีเท่านี้เหรอคะ
มันหมดไปป้าทอดมาวันละ4 แผงครึ่ง5 แผง
วันละ5แผงนุ่น
อืมวันละห้าแผงทำเยอะอยู่นะ
โอ้โห แผงหนึ่ง30เนาะ
แผงละ30
5 35 150ลูก
น่าทานมาก
ลูกละ5 บาท
เดี๋ยวนี้แผงละ100 แล้วป้าก็ขาย5
ถูก ถูกมาก
บาท
ถ้าขาย
เผ็ดไหมลูก
อืม
ถูกเนาะ
ป้าก็ยังขาย5 บาท
เผ็ดไหมลูก
<laughs> ป้าบอก
พอไหม
เอาอยู่ดี
แผงเป็นร้อยแล้วแต่ก็ยังขาย5 บาท ส่วนมากมาซื้อเลยเป็นนักศึกษา
ใช่
นักศึกษาก็
จะมาบาทหนึ่ง 2 บาทเนาะ
อะไรเซ็นนะคะ
เออครับ
อ่ะไข่ดาว
ครับ
<laughs> ส่วนมากกับข้าวที่หลังมอก็จะ ไม่ค่อยแพงครับเนาะ
ค่ะ
ทุกๆร้าน ทุกๆร้าน ก็จะราคาไม่ค่อยแพง
อ่า
ทวีนใช่ไหม
ราคานักศึกษาเขาเรียกราคานักศึกษา
เอายังของเรายัง เอากะเพรา พริกแห้ง
ค่ะ
หมูรวมพิเศษหนึ่งธรรมดาสองแล้วคะน้าหมูกรอบหนึ่งค่ะ
อืม
ป้าเป็นคนรับ ใครอยู่มารายงานเหรอ
ใช่
เมื่อวานนี้วันแรงงานหยุดให้เจ้าของเฉยๆนี่แหละ
อืม
อ๋อค่ะ
<laughs>
วันแรงงานไม่ใช้แรง
วันป้าไปเที่ยว
นอน
นอน
พัก
ฮะ
อยู่บ้าน
ผ่อน
ฮะ
อ๋อพักผ่อนก่อนเนาะ
ค่ะ
แล้วก็พัก
เก็บแรงไง
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงนะ
เดี๋ยวนี้ตั้งแต่นักเรียนปิดนะป้าจะมาบ่ายโมงป้าจะมาเลยนะ
อ๋อ
อืม
แต่ว่าไข่ต้องทอดเยอะอ๋อเขาต้อง150ค่ะ
ห้าแผง
อืม
ถ้าวันไหนไข่สวยจะไม่ถึงขนาดนี้6 โมงนี่หมดแล้ว ผัด
อืม <chuckles>
ลูกค้า บางทีก็จะมาขอซื้อแต่ไข่ได้ไหมป้าได้
หนูเอาไข่
อ๋อ
ใครซื้อเอาแต่ไข่
คุณแม่ที่ทานไข่
ข้าวกับไข่
ถ้า ซื้อแต่ไข่นี่
ซื้อไปกิน
โอ้
ถ้าไปซื้อที่อื่นมันใบละ7 บาท
โอ
ซื้อ้กับป้าก็5 บาท
อ๋อแต่เขาก็ราดข้าวตรงนี้แหละเอาข้าวตรงนี้
ขายแต่ไข่ป้าก็ขายให้อีก
ขายแต่ไข่เหรอ โอ้
วันนี้ก็มาขาย มีคนหนึ่งมาขับรถ
บางคนดูหมดไงแล้วแบบไม่มีตังค์เลยใช่ไหมช่วงช็อตก็
โอ้ย เจ็ดที่นั่งบอกไปซื้อ 8 ใบ
โอ
ขายข้าว
้ <chuckles>
ป้าก็ขาย
อ๋อ
ป้าขายหมด
หมด เขาซื้อเนาะ
อืม
ใช่ค่ะป้า
อีกอย่างกับ
อืม
ข้าวเปล่าเหมือนกันเห็นเขาบอกว่าร้านอื่นไม่ขายเอาเรามาขายเขามาซื้อเขาไม่ใช่ขอเราเราขายไปเราไม่ได้ไป
อ๋อ ครับ
ใช่ไหม
อืม
ความรัก
ป้ายังแปลกอยู่ทำไมเขาถึงไม่ขาย
นี่นะคะหมูกรอบคือความรักนะคะ
อืม มัน
ยาวนานมาก
กบ
ถ้าข้าวเปล่าก็ขายตั้งแต่5 บาทขึ้นไป
<chuckles>
อันนี้เผ็ดอะไรกัน
เผ็ด
เผ็ดน้อยค่ะ
เผ็ดน้อยค่ะ
ประมาณ
ความรัก
แต่มันจะแห้งไปหน่อยนะเพราะว่าของป้า
ของเราดูคะน้า
มันจะไม่ถ้าอยากได้เฉะๆค่อยบอก
อืม
เอา
เอาอย่างนี้แห้งเนาะ
แห้งไป
กะเพราแห้งเนี่ยอร่อยดี
แห้งนะ
ครับ
ได้บอกผิดหรอ บอก
เผ็ดน้อย มันจะไม่มีพิเศษธรรมดาถ้ารวม40หมดถ้า45มันจะแพงเกิน คือ40
ไม่อยากไม่แพง
ไข่ดาว5 บาทนะ
ไม่ต้องเลือกเลย นิสัยไม่ดี
อะไรอันนี้ของพี่แล้วของมันพิเศษ
อืม
ไหนอัน
ธรรมดาหมดลูก40 บาทหมด
ธรรมดาหมด
อ๋อ
คือ พิเศษกว่านี้ไม่ได้แล้วมันล้นกล่อง
อ๋อ
คือขายพิเศษเต็มที่ก็คือ40ถ้ารวมก็คือ40นะถ้า
อ๋อ
เกินไป
45 ที่ขายด้วย50มันก็แพงไปไหมเนาะ
คุณแม่ขาเลยอันใช่ไหม
อุ้ยเหลือคะน้าหน่อย
เหลือคะน้าหมูกรอบ
ท่านขอบคุณ
จะหมดแล้วนะ แต่ไม่ได้สั่ง ค่ะอย่างเดียว
เอาเงินให้งานหมดแล้ว
ให้ไหม
อืม
ที่เจ็ดป้า45 บาทตัวจะกล่องทำนี้ไข่ดาว
ค่ะ สี่กล่องเท่าไหร่ 65 บาท
เดี๋ยวแบ่งพันไหมป้าเด้อ
ฮะ กล่องละ45ใช่
อืม
อันนี้ก็เผ็ดน้อยบอก
เผ็ดเผ็ดเผ็ดน้อยค่ะ
ค่ะ
ที่มาเดียวครับ
16 17 18เหรอ อ๋อแล้วแต่ ชอบเผ็ดเกินของไม่ชอบ 4 4 4 90 160 170 180 บาท
ก็คิดอย่างละ2 4 5 2 9 10
โหน่ากินมาก
อืม
ไข่ดาว เท่าไหร่คะ
เป็น
180 บาทค่ะ
ข้างหลัง
ใช่ไหมลูก180เนาะ
ขอบคุณค่ะช้อนเด้อ
ค่ะ ได้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ช้อนมาแล้วเหรอ
ค่ะ
ว้าว ร้านยอดนิยมร้านข้าวผัดกะเพรา หลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนาะ ถ้าเพื่อนๆได้มาเที่ยวก็มา วนหาลองชิมดูได้นะครับ หลังมหาลัยเชียงใหม่นะครับ ตรงนี้จะมีขายทุกวัน แถวยาวพืชแต่ร้านนี้จะ ขึ้นมาข้างบนหน่อยครับตรงหอเฟชชี่นะครับถามเขาแถวเซเว่นแถวอะไรก็ได้ บ๊ายบายครับวันนี้ครับ กะเพราอร่อยแน่